ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า พระใหม่ในวัดผีดุ เป็นเรื่องที่ดัดแปลงจากเหตุการณ์จริงของชายคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ แต่กลับต้องพบกับประสบการณ์ที่หลุดหลอน ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ ชาติชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ตัดสินใจบวชเป็นพระ เพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ และใช้ชีวิตอย่างสงบในป่า เขาเลือกที่จะบวชที่วัดเล็กๆ กลางป่าแห่งหนึ่งในภาคอีสาน โดยมีพระอาจารย์บุญทัน เป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้ ที่นั่นมีพระจำพรรษาอยู่เพียงสามรูปคือหลวงพ่อบุญทัน พระพี่เลี้ยงที่ชื่อพระมหาเกรียง และตัวของเขาเอง ตั้งแต่วันแรกที่ชาติเดินเข้ามาในวัด ความรู้สึกบางอย่างก็ทำให้เขาขนลุกขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล ความเงียบของวัด ที่ตั้งอยู่กลางป่า ทำให้บรรยากาศยิ่งดูวังเวงนัก หลวงพ่อบุญทันเป็นพระที่เคร่งครัดและดูสุขุมขณะที่พระมหาเกรียงไกร ซึ่งเป็นพระรุ่นพี่ที่ดูใจดี และให้คำแนะนำชาติทุกในเรื่อง และในการใช้ชีวิตของพระสงฆ์ คืนแรกของการที่อยู่ที่วัด ชาติได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นจากด้านหลังวัด คล้ายเสียงคนเดินลากเท้าไปมา แต่เมื่อมองออกไปก็ไม่เห็นมีอะไรชาติคิดว่าเป็นเสียงสัตว์ป่าหรืออาจจะเป็นอุปทานของตัวเอง จึงพยายามทำสมาธิและข่มตาหลับไป คืนที่สอง เหตุการณ์เริ่มหนักขึ้นกว่าเดิม ชาติตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกถึงลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านร่างกายของเขา ขณะเดียวกัน เขาได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่หน้าต่างกุฏิตอนแรกเขาคิดว่าเป็นลมพัดกิ่งไม้กระทบ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้น และเป็นจังหวะเหมือนมีคนตั้งใจเคาะ ตึก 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 ชาติกลั้นหายใจ แล้วค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดหน้าต่าง แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้ขนลุกซู่ ด้านนอกเป็นป่าทึบ และเงามืด แต่มีบางอย่างกำลังยืนอยู่ตรงนั้น มันเป็นร่างของผู้ชายรูปร่างสูงโปร่ง สวมจีวรขาดวิ่น ผิวซีดเซียว ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยบาดแผล เหมือนถูกของมีคมกรีด ชาติตกใจจนตัวแข็งทื่อ ร่างนั้นมองมาที่ตัวเขา ดวงตากลวงโบ ก่อนจะเอียงคอช้าๆแล้วพูดเสียงแผ่วเบา ออกไป ก่อนที่เจ้าจะไม่มีวันกลับบ้าน ชาติรีบปิดประตูหน้าต่าง แล้วสวดมนต์จนเช้า คืนที่สามแทบแทบจะไม่ได้นอน เพราะความหวาดกลัว แต่คืนนี้กลับแย่ยิ่งกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ขณะที่เขากำลังจะนั่งสมาธิ เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นรอบกุฏิของเขา มันดังใกล้เข้ามาทุกขณะ แล้วจู่ๆก็มีเสียงเล็บขูดไปตามผนังกุฏิ เสียงนั้นดังเสียดสี แทงเข้ามาในหูของเขา แกลก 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 ชาติพยายามไม่สนใจ และตั้งใจสวดมนต์ แต่เสียงนั้นกลับหยุดลงอย่างกระทันหัน ก่อนที่ประตูหน้ากุฏิจะถูกกระแทกอย่างรุนแรง ราวกับมีใครพยายามจะพังเข้ามา ชาติกลัวจนตัวสั่น เขาค่อยๆลุกขึ้นไปหยิบไฟฉาย แล้วตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู แต่ตรงหน้ากลับไม่มีใคร มีเพียงพื้นดินที่มีรอยเท้าประหลาด เป็นทางยาวจากป่ามาถึงหน้ากุฏิของเขา เป็นรอยเท้าที่เหมือนไม่ใช่ของมนุษย์ นิ้วเท้าแต่ละข้างยาวผิดปกติ และฝังลึกลงไปในดิน ราวกับเจ้าของรอยเท้านั้นมีน้ำหนักมากผิดมนุษย์ ชาติวิ่งกลับเข้าไปในกุฏิแล้วล็อก ข่มตาสวดมนต์ทั้งคืน จนในที่สุด เสียงแปลกๆก็เงียบลงไปเอง รุ่งเช้า เขาเล่าให้พระมหาเกรียงฟัง แต่พระมหาเกรียงเพียงแต่อมยิ้ม แล้วพูดขึ้นว่า อย่าไปสนใจพวกเขาเลย เรามาทางธรรม อย่าไปยุ่งกับทางอื่น คำพูดของพระมหาเกรียง ยิ่งทำให้ชาติรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับว่า วัดนี้มีอะไรที่เขายังไม่รู้ หลายคืนต่อมา เหตุการณ์แปลกประหลาดก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเดินลากเท้า เสียงกระซิบ แม้แต่กระทั่งเงาดำที่เห็นแวบๆ จนคืนหนึ่ง ชาติตัดสินใจที่จะสวดมนต์และจุดธูป ไหว้ขอพระเรื่องเหล่านี้ให้สงบ แต่ระหว่างที่เขากำลังสวดมนต์ เขากลับได้ยินเสียงบางอย่างชัดเจนจากข้างหลัง ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า ชาติสะดุ้งเฮือก เขาหันขวับไปดู แต่ไม่มีใครเลย นอกจากพระมหาเกรียง ที่กำลังยืนอยู่หน้ากุฏิ พร้อมกับสีหน้าที่ดูเรียบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยอะไรบางอย่าง พระมหาเกรียงเดินเข้ามาหา แล้วพูดเสียงเบา พอเถอะคุณชาติ ไม่ต้องสวดแล้ว ชาติรู้สึกถึงลมวูบเย็นพัดผ่านไป แล้วทุกอย่างก็เงียบลง คืนต่อมาเขาไม่เจอเหตุการณ์แปลกๆอีกเลย จนกระทั่งวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะลาสิกขา หลวงพ่อบุญทันเรียกเขาไปพบ แล้วพูดขึ้นว่า โยมชาติเป็นคนจิตแข็ง โยมเลยรอดมาได้ ชาติรู้สึกสงสัย จึงถามกลับไปว่า รอดจากอะไรครับหลวงพ่อ หลวงพ่อบุญทันถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะตอบว่า พระมหาเกรียง ไม่ใช่พระหรอกโยม เขาเป็นอดีตพระที่เคยอยู่ที่นี่ และเสียชีวิตไปเมื่อสิบปีก่อน ชาติเบิกตากว้าง รู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกหยุดนิ่งไป เขาหันกลับไปมองกุฏิของพระมหาเกรียง ที่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ และเริ่มเข้าใจตลอดว่า ที่เขาคุยและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน พระมหาเกรียงอาจไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดไว้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ